สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่พรเพ็ญพยากรณ์ประจำเดือนกันยายนนะคะ เอ่อวันนี้เรามาช้าไปนิดนึงนะคะของราศีกันนะคะ ต้องขออภัยลูกดวงทุกๆท่านด้วยนะคะ เนื่องจากหมอติดคิวยาวมากก็เลยทำคลิปราศีไม่ทันนะคะ ของครึ่งหลัง สิบหกถึงสามสิบ กันยานะ หมอมาเปิดวันนี้วันที่ ยี่สิบ ต้องขออภัยลูกดวงมากๆนะคะ โอเค งั้นเราทำของ ยี่สิบถึงสามสิบ กันยานะคะ ต้องขออภัยจริงๆนะคะ อ่า ได้ ยี่สิบถึงสามสิบ นะคะ ของกันยานะ โอเค ขอพลังงาน ขออนุญาตขอพลังงานของราศีกันนะคะ ขอครูบาอาจารย์สิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ ช่วยเปิดไพ่ของราศีกันนะคะ ความรักที่มีประเด็นเรื่องราว ความรักนะคะ ที่มี อ่า คู่ที่เป็นประเด็นกันนะคะ ไม่ว่าจะเป็นกรณีไหนก็ช่างที่มีประเด็นเรื่องราวความรักกันนะคะ เราจะมาดูกันตรงนี้นะ ไพ่เราเปิดไพ่โดยรวมนะคะ ไม่ระบุของใครคนใดคนหนึ่งนะคะ เป็นไวเวอร์ซ่าได้ค่ะ สลับตัวตนทั้งคุณและคนรักของคุณได้นะคะ ให้เราไปดูประกอบการใช้ชีวิตนะคะ ว่าคนไหนตรงกับตรงไหน นั่นคือสามารถสลับกันได้ค่ะ เพราะว่าเป็นไพ่โดยรวมนะคะ ไม่ได้ระบุตัวตนนะ มา เราขอพลังงานของคุณกันหน่อยนะคะ ขอพลังงานคุณกันห้าใบค่ะ คนรักห้าใบนะคะ อดีตที่ผ่านมาห้าใบนะ แล้วก็เรื่องราวของคุณอยากบอกอะไรคนรักและคนรักอยากบอกอะไรกับคุณนะคะ มา ขอพลังงานคุณกันหน่อยนะคะ หกดาบนะคะ สิบดาบค่ะ แปดดาบนะ อืม ทำไมมีแต่ดาบกับดาบเนี่ย ทำไมเจ็บจัง เจ็บเจ็บเจ็บจัง นะคะ ห้าเหรียญ โอ้ จะเยอะขนาดนั้นเลย The Devil มา โอ้ นะ คุณกัน ทำไมช่วงนี้ถึงเยอะแยะอย่างนี้นะคะ มา ขอดูหน่อยนะคะ คนรักของคุณห้าใบค่ะ สี่เหรียญค่ะ สามเหรียญนะ Knight of Swords ค่ะ Page of Cup สองถ้วยค่ะ ขอดูอดีตที่ผ่านมาของคุณทั้งคู่หน่อยนะคะ ว่าเป็นยังไงกัน อขอดูอดีตที่ผ่านมาหน่อยนะ ในเรื่องราวของคุณนะคะ เป็นยังไงกันเอ่ย King of Wands Eight of Wands Eight of Cups ค่ะ ห้าถ้วยนะคะ และ The Wheel of Fortune มาเรามาดูกันในไพ่นะคะ เรื่องราวของคุณนะคะของคุณกันนะคะ เหมือนคุณกันไป คุณได้กันคุณกันได้เดินจาก อะไรมานะคะ หรือใครเดินจากคุณไปนะคะ เป็นเรื่องราวของการได้ได้ออกมาจากที่ที่หนึ่งนะคะ ได้หลบมุมออกมา รู้สึกเจ็บปวดรวดร้าวใจเหลือเกินในเรื่องราวที่เป็นไปนะคะ ที่เป็นประเด็นที่เป็นเรื่องราวกันเนี่ยคือเจ็บเจ็บมากนะคะ ไม่รู้จะเดินไปทางไหนนะ เดินไปไหนก็เจ็บ เดินหน้าก็เจ็บ ถอยหลังก็เจ็บ ไม่รู้จะทำยังไง ไม่รู้จะไปทางไหน ไปไม่เป็น ไปไม่ถูก บอกไม่ถูก บอกอาการไม่ได้ไม่ได้ นะคะ มันเหน็บหนาว มันเหนื่อย มันสู้มาจนไม่รู้จะยังไงแล้วนะคะ สู้จนจนเหนื่อยนะคะ เหมือนความรู้สึกว่าฉันท้อนะ ไม่รู้จะสู้ยังไงแล้ว ตามแล้วก็ตามอีกนะคะ เป็นอารมณ์ที่แบบ อาจจะมีการตามง้อกันก็ได้นะ ตามง้อกันจนรู้สึกมันเหนื่อยแล้วนะคะ มันแต่มันไม่สามารถเลิกได้ไง นะคะ ถ้าหากว่าคุณไม่ง้อเขาเขาก็ง้อคุณแหละนะคะ มันอาจจะมีเรื่องราวที่มันเปิดความไม่ไม่ไม่สบายใจที่มันมันไม่สามารถที่จะจูนเข้าหากันได้ตอนนี้นะคะ เป็นอารมณ์ที่แบบ เออ เหนื่อยอะเป็นอารมณ์เหนื่อยนะคะ เหนื่อยมาก เจ็บก็เจ็บแหละ เหนื่อยก็เหนื่อยแหละ ทุกข์ใจนะคะ ไม่รู้จะก้าวไปทางไหนนะคะ ปิดหูปิดตา กลัวว่าถ้าทำอย่างนี้ก็จะไม่ถูกทำอย่างนั้นก็จะไม่ถูกกลายเป็นว่ากลายเป็นกังวลไปหมดอะค่ะ กลัวไปหมดนะคะ ในเรื่องราวของคุณกันนะ คุณบอกว่ามันเป็นเวรเป็นกรรมอะมันเป็นเรื่องราวของบ่วงกรรมบ่วงผูกกันอยู่อย่างเงี้ยนะคะ ผูกเวรผูกกรรมบ่วงกรรมกันอยู่อย่างเงี้ย ผูกห้อยติดกันอยู่อย่างนั้นไม่รู้จะทำยังไงนะคะ อ่าไม่สามารถที่จะออกจากจุดจุดนี้ได้นะคะ นี่คือของคุณกันนะคะ ส่วนคนรักของคุณนะคะ บอกว่าฉันก็กอดเก็บเรื่องราวเหล่านั้นไว้เหมือนกันนะคะ มันก็มีความรู้สึกที่จะห่วงแหนไม่อยากที่จะเลิกนะคะ ไม่อยากที่จะเลิกลาไปไหน ไม่อยากจะให้เป็นแบบนั้นแบบนี้หรอก แต่ด้วยความที่ว่ามันมีเหตุผลที่เรื่องบางเรื่องนะคะ ที่ต้องได้ อ่าได้เป็นไปแบบนั้นนะคะ มันมีเหตุผลที่เขาสาไม่สามารถที่จะบอกคุณได้หมด หรืออาจจะบอกไปแต่มันเป็นเรื่องที่ ถ้าพูดไปแล้วก็กลัวว่ามันจะเป็นปัญหามากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เขาก็เหมือนกับว่าอ่าบางครั้งอาจจะทำไปนะคะ แล้วด้วยความอารมณ์ร้อนหรือ เราก็เป็นประมาณว่า ในความรู้สึกของคนรักของคุณกันนะคะ เป็นความรู้สึกบางครั้งนะคะ อาจเขาอาจจะบอกว่าเขาอาจจะเจอเรื่องราวที่ที่มันมีการ เอ่อถูกหักหลัง หรือ เป็นการเบี้ยวคำพูด หรือว่าทำอะไรที่แบบเหมือนเป็นการ ทำแล้วไม่เหมือนกับว่าอะไรนะ ที่ ไม่ตรงอย่างที่พูดไว้อะไรเงี้ย หรืออาจจะเบี้ยว หรืออาจจะถูกหลอก หรืออาจจะโดน อ่าทำอะไรที่เหมือนกับว่า ไม่ได้ไม่ได้อย่างที่เราต้องการอะอะไรเงี้ย เหมือนพูดแล้วไม่ได้ทำให้อะไรเงี้ยนะคะอ่าอารมณ์ประมาณนั้นนะคะ ในความรู้สึกนะคะ เหมือนมีความรู้สึกว่าถ้าหากพูดไปแล้วมันก็จะไม่ไม่ดีหรือว่า เหมือนลักษณะอ่ะเรายกตัวอย่างนะสมมุติว่าเอ่อพูดไปว่าเดี๋ยวฉันจะไม่ไปแล้วนะฉันจะเลิกแล้วฉันจะไม่ทำแบบนั้น แต่ก็ยังทำไม่ได้ไงยังต้องทำอยู่อย่างเงี้ยมันก็เหมือนถ้าพูดไปแล้วมันก็จะไม่สามารถที่จะ ทำตรงนั้นได้ก็เลยไม่อยากที่จะพูดนะคะ ก็เลยเหมือนกับว่าอ่ะงั้นก็ปัญหามันเกิดขึ้นแล้วทำยังไงก็ก็หลบถอยห่างกันนะคะ แต่ยังกอดยังกอดความรักอยู่ ยังเก็บความรักนั้นอยู่นะคะ ยังไม่ได้ทิ้งไปไหนยังมีความรักให้อยู่นะคะ เพราะไพ่เพราะไพ่ขึ้นสองถ้วยคือยังมีความรักให้นะคะ ยังมีความ อยากที่จะยื่นความรักให้อยู่นะคะ ยังไม่ได้อยากทิ้งไปไหน แต่ด้วยความที่มันมีประเด็นที่มีอาจจะมีคนใจร้อนนะคะ มีความวู่วาม อาจจะพูดไม่คิดนะคะ จึงเป็นเรื่องราวของการที่ต้องเป็นแบบนี้นะคะ อืมเขาก็บอกว่าเขาก็พยายามที่จะ เอ่อ พยายามที่จะ สู้ต่อนะคะ เดินต่อนะคะ เอ่อ ก็จะรออยู่จุดจุดนี้นะ ไม่ไปไหนก็จะนั่งรออยู่ตรงนี้แหละ แต่ว่าก็คุณไปไหนอะไรยังไงก็ถ้ามีโอกาสก็กลับมาคืนดีกันรักกันเหมือนเดิมได้ไหมนะคะ นี่คือคุณคุณเอ่อคนรักของคุณกันนะคะ บอกประมาณนั้นว่ามันเหมือน เขายังนั่งรอคุณอยู่นะคุณกัน เหมือนเขายังนั่งรอคุณอยู่ในจุดๆนั้น แต่บางครั้งมันอาจจะพูดไม่ได้ไง มันอาจจะมีเรื่องอะไรที่มันจำจะพูดไม่ได้นะคะ ระหว่างคุณสองคนมันมีเรื่องที่มันไม่สามารถพูดได้หรือพูดกันไม่หมดอะไรอย่างนั้นนะคะอดีตที่ผ่านมานะ คุณสองคนนะคะ ทั้งคุณทั้งคุณทั้งเขานะเอ่อเป็นเรื่องราวของ คนหนึ่งนั่งเงียบๆนะคะ ในที่ของตัวเองนะคะ มาสักพักใหญ่แล้วแหละ เหมือนมีการได้เริ่มต้นทำอะไรด้วยกันอาจจะเป็นการเริ่มงานหรือเริ่ม เริ่มทำงานด้วยกัน หรือว่าอาจจะมีการเริ่มทำอะไรที่เกี่ยวกับความรักด้วยกันนะคะ อาจจะมีการสร้างอะไรด้วยกันมานะคะ อาจจะมีความรู้สึกมอบอะไรสิ่งดีๆให้กันมาได้ระยะหนึ่งแล้ว แต่มันมีความรู้สึกว่า เรื่องราวของคุณน่ะมันถูก ปัญหา ที่เขามารุมเร้าให้คุณสองคนต้องเอ่อได้มีปัญหากันนะคะ ต้องเดินจากกันไปหรือว่าต้องแยกแยกทางกันในจุดที่เป็นปัญหาในประเด็นเหล่านั้นนะคะ จึงทำให้มีความรู้สึกคนนึงนะคะ เสียใจมากนะคะ เสียใจในเรื่องราวที่จบไป นะคะ เสียใจชนิดที่แบบว่าไอ้สิ่งที่มันมีอยู่ข้างหลังอะไม่ไม่ไม่สนใจหรอก สนใจแต่ไอ้ภาพที่มันล้มภาพที่มันเสียไปเสียใจแต่กับคนที่เดินจากไปนะคะ ในจุดๆนั้นเสียใจมากนะคะ ไม่รู้จะทำยังไง ได้แต่นั่งนิ่งๆในที่ของตัวเองในอดีตที่ผ่านมานะคะ รู้สึกเสียใจมาก เอ่อได้ทำอะไรร่วมกันได้มีอะไรร่วมกันมาก่อนหน้านั้นทำทุกอย่างร่วมกันมานะคะเป็นการเติมเต็มความรู้สึกดีๆ ให้กันเริ่มต้นทำอะไรด้วยกันนะคะ แต่ด้วยความที่มันจบไปนะคะ มันจึงทำให้อ่าเหมือนกับเขาบอกว่าเมื่อวงล้อของโชคชะตามันหมุนเวียนเปลี่ยนถ่ายมาค่ะ มันจึงทำให้เราสองคนต้องต้องได้แยกจากกันไป เป็นช่วงที่แบบเขาเรียกว่าหลบมุมออกไปมุมของใครของมันอะไรเงี้ย ก็เกิดความรู้สึกเสียใจนะคะ ทีนี้เรามาดูหน่อยว่าถ้าคนรักของคุณกันนะคะ คนรักของคุณนะ บอกได้คนรักของคุณจะบอกคุณว่าอะไรนะคะ ขอดูหน่อยนะ ถ้าคนรักของคุณกันบอกคุณกันได้ คนรักของคุณจะบอกว่าอะไรนะคะ เจ็ด ถ้วย The Hierophant ค่ะ The Justice ด้วย อืม หนึ่งเหรียญและ สองเอ้ย Page of Pentacles ค่ะ ขออภัย หนึ่งเหรียญและเด็กเหรียญนะคะ อ่า คนรักของคุณการบอกว่า มันมีปัญหาอะไรที่มันมันเข้ามาเยอะแยะมากมาย มีอะไรที่มันเลือกไม่ได้ มีเรื่องราวอะไรที่มันจำจะต้องเลือกไม่ได้ไหม นะคะ มันมีอะไรที่เข้ามาให้เป็นปัญหาเยอะแยะมากมายนะคะ ทวงถามความยุติธรรม คนรักของคุณบอกว่าฉันทวงถามความยุติธรรม ความยุติธรรมอยู่ตรงไหนนะคะเอ่อ ศีลธรรมอยู่ตรงไหน ความยุติธรรมอยู่ตรงไหนนะคะ ในเรื่องราวของความถูกต้องอยู่ตรงไหนนะ เอ่อฉัน อยากที่จะให้มีการเริ่มต้นใหม่ อยากที่จะให้ครอบครัวของเราหรือความรักของเราเนี่ยเดินทางไปในทางที่ดี อยากจะให้อยู่กันครอบครัวเนี่ยมีความสุขในแบบของเรานะคะ ฉันอยากจะได้ความยุติธรรมในเรื่องราวของความรักนะคะ คนรักของคุณการบอกนะ อันนี้เราอ่านตามไพ่นะคะ ไม่ว่าหมอนะ เอ่ออาจจะสลับกันได้ อาจจะเป็นคุณการพูดก็ได้นะคะ นี่คือไพ่ไว้เฮอร์ซ่านะ ไม่ได้กำหนดตัวตนนะคะ อันนี้เราแค่ยกตัวอย่างขึ้นมานะว่าเป็นคุณหรือเป็นคนรักของคุณนะคะ แต่ถ้าหากว่ามันมีการสลับกันนะคะ ว่าคนไหนต้องการความยุติธรรม ก็แสดงว่าคนนั้นละค่ะนะ โอเค เรามาขอคุณกันหน่อยนะ ถ้าคุณกันบอกคนรักได้ จะบอกว่าอะไร นะคะ สี่ถ้วยค่ะ แปดไม้ อุ้ย ขออภัยเก้าไม้ สี่ดาบ สิบไม้ค่ะอ่ะคุณกันแบกจังเลยแบกหนักเลยนะ Knight of Wands ค่ะ เอ่อคุณกันบอกว่าฉันเหนื่อยนะฉันเหนื่อยมากกับเรื่องราวที่ผ่านมานะเหนื่อยจนไม่รู้จะเหนื่อยยังไงตอนนี้นั่งนิ่งๆอยู่กับที่แล้วนะคะเบื่อมากเซ็งมากเลยไม่อยากจะรับรู้ปัญหาอะไรทั้งสิ้นแล้ว ไม่อยากจะไปอะไรทั้งสิ้นแล้วนะคะนิ่งๆเงียบๆอยู่ในที่ของฉันนะฉันเบื่อฉันเหนื่อยกับปัญหาทั้งหมดที่เกิดขึ้น สู้มาก็เยอะแล้วพยายามทำทุกอย่างให้มันเต็มที่แล้วนะคะเอาจริงๆมันก็อยากจะมีความเริ่มรู้สึกอยากที่จะคืออยากจะกลับไปรักอีกสักครั้งนะคะอยากจะมีความรู้สึกดีๆอีกสักครั้งแหละแต่ตอนนี้มันเป็นอารมณ์นิ่งๆเงียบๆไง ก็ขอพักกายพักใจก่อนได้ไหมนะคะคุณกันบอกขอพักกายพักใจก่อนได้ไหมมันมีปัญหาเรื่องราวที่มันเยอะแยะมากมายจนทันรู้สึกมันสับสนนะคะไม่รู้จะทำยังไงก็เลยขอนิ่งๆเงียบๆก่อนนะอืมนะคะคุณกันบอกคนรักของคุณอย่างนี้นะคะถ้าใครมาส่องคุณกันนะก็ พิจารณาดูนะคะเออคุณกันบอกว่าฉันอยากจะอยู่นิ่งๆเงียบๆในมุมของฉันสักพักนะคะมันมันมันเหนื่อยนะคะมันเหนื่อยมันหน่ายกับเรื่องราวที่เกิดขึ้นนะคะนั่นคือประเด็นของคุณสองคนนะคะเราไม่รู้ว่าเอาที่จริงของคุณอะประเด็นมันเกิดขึ้นจากตรงไหนนะคะขณะนั้นคุณก็เอาไปพิจารณาดูว่าในเรื่องราวของอดีตที่ผ่านมาประเด็นมันอยู่ตรงไหนนะคะเขาบอกเขาเหนื่อยจังเลยนี่คือคุณกันบอกคนรักนะคนรักก็บอกว่าฉันก็พยายามเต็มที่แต่ฉันก็ทวงถามความยุติธรรมในเรื่องราวนี้ฉะนั้นมันมีประเด็นที่คุณสองคนนะคะ ต้องไปเคลียร์กันนะคะถ้ามันเคลียร์กันไม่เข้าจุดก็หาจุดที่มันเคลียร์กันให้เจอนะคะถ้ามันไม่เจอก็โทรมาหาหมอก็ได้ค่ะเดี๋ยวหมอช่วยเคลียร์ <laughs> นะคะช่วยหาทางออกให้นะถ้าเกิดเกิดว่าไปแล้วมันไม่เจอประเด็นอะไรเงี้ยเออก็โทรถามมาเออเขาเรียกว่านะอะไร add ไลน์มาหาหมอนะคะเรามาดูดวงส่วนตัวกันแล้วเราก็มาแก้ไขปัญหานะคะที่มันเป็นปัญหากันอยู่มาขอดูหน่อยนะอนาคตของคุณนะคะแล้วเรื่องราวของการแก้ไขปัญหาที่เราเอาแบบคร่าวๆให้คุณนะมาขอดูหน่อยนะคะการการแก้ไขปัญหาและอนาคตที่จะเกิดขึ้นอันใกล้นี้ของคุณกันเป็นยังไงกันมั่ง Page of Swords นะคะ The Fool สิบถ้วยมันก็ขึ้นสิบถ้วยนะคะเพื่อนๆค่ะ สองดาบ Nine of Cup อืมโอ้ยอภัยขออภัย King of Cup ไม่ใช่ Nine of Cup อ่านยังไงล่ะคะคุณหมอคะ เออเป็น King ไปอ่านไหนได้ยังไงเนี่ย <laughs> นะขออภัยมากๆค่ะ แต่เช้าๆนี้ก็ยังมีตาลายหรอหมอเพนนะคะอ่าอนาคตอันใกล้ๆเนี่ยนะคะที่จะเกิดขึ้นนะคะอ่ามันอาจจะมีเรื่องราวของคนที่ใจร้อนด่วนตัดสินใจนะด่วนตัดสินใจใจร้อนอาจจะมีความวู่วามนะคะอาจจะด้วยความอยากมีอิสระอะไรสักอย่างหนึ่งนะคะจึงทำให้ อ่าพูดออกไปพูดออกไปอะไรไม่คิดหรอกบางครั้งอาจจะเป็นอารมณ์ที่แบบวู่วามนะคะ อาจจะไม่ได้คิดอะไรเกิดขึ้นนะคะ ในเรื่องราวนั้น นะคะ อยากจะให้อนาคต ของเรากลับมามีความสุขเหมือนเดิมอีกครั้งอ่ะพ่อแม่ลูกอยู่กันพร้อมหน้าพร้อมตากัน หรือเป็นครอบครัวที่อยู่กันแบบมีโอกาสได้ อยู่ด้วยกันมีลูกมีเต้าด้วยกันอะไรเงี้ยนะคะ อืมแต่ว่ามันเป็นความที่คุณสองคนก็ยังมีความรู้สึกมันมัดหูมัดตากันอยู่อ่ะปิดหูปิดตามัดมือมัดแขนนั่งนิ่งๆอยู่ในที่ของตัวเองยังไม่สามารถที่จะเลือกได้อยู่เหมือนเดิมนะคะ ฉะนั้นแล้วเขาบอกว่าเนี่ย เป็นไพ่ของ King of Cup คือถ้ามีผู้ใหญ่ที่ปรึกษาได้นะคะ เราก็ปรึกษาผู้ใหญ่นะคะ เป็นพ่อแม่พี่นะคะ เป็นคนที่เขา ให้ความปรึกษาได้ เราก็ไปมองดูว่าคนไหนที่ให้คำปรึกษาเอาแบบฉันเป็นกลางนะ อย่าไปอย่าไปหาคำปรึกษาที่มัน โอนเอียงไปทางใดทางหนึ่งนั้นไม่เอานะคะ เราต้องไปหาคนคนนั้นที่เป็นกลางแล้วเราปรึกษาเขานะคะ หาคนปรึกษาว่าเราจะทำยังไงนะคะ คิดคนเดียวคิดไม่ออกหรอกค่ะ เรื่องชีวิตคู่นะคะ บางครั้งมันมันอื้อไปหมด มันตื้อไปหมดด้วยความที่ว่าคิดเองเออเองก็มี ฉะนั้นหาที่ปรึกษาค่ะ ถ้าหาไม่ได้ก็มาหาหมอก็ได้ค่ะ เออ หมอก็ช่วยปรึกษาได้นะ อืม ถ้าไม่เจอทางออกนะคะ ติ้งต่องมาหาหมอก็คุณหมอคะ เออมันเป็นยังไงอะไรยังไงก็มาถามหมอได้นะคะ อืม ของคุณกันประมาณนี้นะคะ ใน เดือนกันยานะคะ ประมาณนี้นะ ไม่ไม่ค่อย คือจริงๆอ่ะหมอก็อยากทำแต่วันที่สิบหกแหละค่ะ แต่คิวหมอมันยาวมาก หมอไม่สามารถหลบออกมาหาเวลาทำได้เลย ต้องขออภัยจริงๆ ยาวยันห้าทุ่มก็มี บางทีมันก็น็อกนะ หมอน็อก มันก็เลยเหมือนกับหมอทำคลิปไม่ทันนะคะ ต้องขออภัยจริงๆนะคะ ค่าครูของหมอ สองร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะคะ ช่วงโควิดนะคะ ราคานี้ช่วยกันนะคะ โควิดมันทำร้ายเราหนักแล้วนะคะ อย่า อย่าไม่อยากให้ลูกดวงต้องมานั่งซีเรียสในเรื่องดูดวงนะคะ ถ้าเป็น guideline บอกแนวนำทางได้ หมอจะช่วยเต็มที่ค่ะ ในราคา สองร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะ ช่วยๆกันนะคะ หมอดูดวงตั้งแต่ แปดนาฬิกาถึง ยี่สิบเอ็ดนาฬิกา แต่บางทีมันก็มี late ไปแหละ ถ้าคิวมันเต็มนะคะ เราก็อัดคิวให้ยันห้าทุ่มก็มีนะคะ เออ <laughs> มันก็จะมีเหนื่อยหน่อย แต่ก็ไหวค่ะ ช่วยเพื่อนๆนะคะ ช่วยกันนะ ทักมาหาหมอได้นะคะ ตามเบอร์โทร ศูนย์ แปด แปด สี่ ห้า สาม หนึ่ง ศูนย์ หนึ่ง เก้า ค่ะ แอดไลน์เบอร์โทรมานะคะ ก็จะขึ้นเด้งขึ้นมาหาหมอ แล้วก็มาสอบถามรายละเอียดคิวของของแต่ละวันได้ หมอดูทุกวันค่ะ ยกเว้นวันพระนะ ถ้าวันพระหมอไม่ดูนะคะ ให้ครูบาอาจารย์พักผ่อนนะคะ อืม แล้วก็ ถ้ามีใครอยากดูดวงส่วนตัวแอดไลน์มาหาหมอนะคะ อย่าไปคิดเองเออเองนะ บางครั้งคิดเองเออเองแล้วมันทำให้เสียหลายเสียหายหลายๆอย่างก็มีนะคะ หาที่ปรึกษานะคะ ขอบคุณทุกๆท่านนะคะ ที่ติดตาม ขอบคุณที่เป็นกำลังใจให้หมอ ทั้งคอมเมนต์ ทั้งกดติดตาม ทั้ง กดไลค์กดแชร์ให้หมอหมอขอบคุณมากๆจากใจจริงๆนะคะคอมเมนต์ขึ้นมานะคะที่ลงไปในคอมเมนต์เนี่ยหมออ่านค่ะแต่หมอไม่มีโอกาสได้ไปตอบนะคะด้วยความที่ว่าหมอไม่ไม่ว่างมันไม่ทันจริงๆนะคะหมออาจจะเข้าไปกดถูกใจหัวใจให้นะไม่ว่าหมอนะคะอาอาจจะไม่ได้ตอบคอมเมนต์นะขอบคุณมากๆที่ติดตามนะคะว่าถ้ายังไงก็โทรเข้ามาปรึกษาส่วนตัวกับหมอได้นะคะขอบคุณทุกท่านที่ติดตามค่ะสวัสดีค่ะ